นี่ล้างแปรงง่ายๆแบบนี้เลยจ้า เป็นไงเก๋ไก่บ้านๆ handmade มากเวอร์นะคะ DIY สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในห้องน้ำนะคะ แน่นอนว่าเราไม่ได้มาทำการแต่งหน้าแต่อย่างใดนะ วันนี้เนี่ยแนทจะมาทำอันนี้ค่ะทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าของแนทนั่นเองนะ ก็จะแบบว่าโอ้โห เกรอะกรังแล้วก็เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยแนทก็ทำคลิปล้างแปรงเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีความ <laughs> พิสดารนะคะ โดยการใช้เครื่องซักผ้า ซึ่งครั้งนี้เนี่ยไม่ใช้แล้วนะคะ เราจะมาล้างแปรงแบบว่าปกติคนทั่วไปกันเลยนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยแนทมีตัวช่วยนะคะ ก็จะเป็นของตัวนี้เลยไดโซะนั่นเองจ้า ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ซิลิโคนนะคะที่ช่วยในการขัดแปรงนั่นเองนะ ราคาของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 120 บาทนะคะ ซึ่งมันน่าสนใจมากๆ เพราะว่าไออุปกรณ์แบบนี้ตอนที่ออกมาช่วงแรกๆอ่ะมันราคาสูงมากแล้วก็แพงมากนะ ก็เลยไม่ได้ซื้อใช้สักทีนึงจนในที่สุดเนี่ยเราก็มาเห็นสิ่งนี้ในไดโซะก็เลยซื้อมาลองให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันจะสามารถช่วยให้การล้างแปรงของเรานั้นมันง่ายยิ่งขึ้นหรือเปล่านะ แล้วก็เจ้าน้ำยาล้างแปรงในวันนี้เนี่ยใช้ตัวนี้นะคะ ก็เป็นของไดโซเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยมีขายอยู่ที่ไดโซนะคะ ราคา 60 บาท ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นใช้สำหรับล้างพวกฟองน้ำหรือว่าพับนะ แต่ว่าในรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันดีกว่าตัวที่เป็นแบบล้างแปรงโดยเฉพาะที่มันจะเป็นขวดสีชมพูน้ำใสๆอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของแน็กนะ รู้สึกว่าแน็กชอบอันนี้มากกว่าก็เลยใช้อันนี้ในการล้างแปรงแทนนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วจะช่วยในเรื่องความสะดวกสบายมากขึ้นไหมนะ แล้วเดี๋ยวแน็กก็จะมาบอกเทคนิคการตากแปรงเล็กๆน้อยๆด้วยเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็มาดูกันที่ตัวอุปกรณ์ก่อนเลยนะจ๊ะ ลักษณะตัวซิลิโคนของเขาเนี่ยก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของเขาไว้ใช้สำหรับแบบเหมือน ติดกับอะไรสักอย่างแบบเป็นที่ยึดนะไม่ให้แบบว่ามันลื่นนะคะ เราจะแปะไว้ตรงไหนดี <laughs> เดี๋ยวหาที่แปะก่อน คือมันก็ไม่ได้ติดแน่น 100% นะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าพับขึ้นมา <laughs> นะ แต่ก็ถือว่าติดได้ในระดับที่โอเคเลยนะคะเนี่ยถ้าดึงออกมันก็จะลำบากนิดนึงเห็นปะ คือมันดูดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะประมาณนี้เนาะไว้ใช้สำหรับยึดอะไรอย่างนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไป ล้างแปรงกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ขั้นตอนแรกง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ นี่เลยแปรงจุ่มน้ำ คือนี้ก็เป็นการล้างแปรงแบบบ้านๆนะ คือเนยก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรอะ่ะ เนี่ย แล้วก็ทำการ ล้างแปรงกับสิ่งนี้ เวลาล้างแปรงแนะนำว่าให้เริ่มจากแปรงที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสกปรกน้อยที่สุดนะคะ คือใช้งานน้อยมากที่สุด สีน้อยมากที่สุดนะ ฉะนั้นเนี่ยเนยก็จะ ล้างพวกแปรงที่เป็นแปรงแต่งหน้าพวกรองพื้นหรือว่าแป้งบางๆก่อนเนาะ ส่วนแปรงที่เป็นอายแชโดว์โดนแบบว่าอายแชโดว์ pigment แน่นๆ สีดำสีน้ำตาลอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ทีหลังเนาะ เนี่ยนะคะ ก็ถูประมาณนี้ หรือว่าจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ เอาน้ำยาเนี่ยผสมกับน้ำเนาะ นี่แบบนี้นะคะแล้วก็ จุ่มแปรงลงไป นี่ล้างได้ระดับหนึ่งนะแล้วก็มาขัดกับตัวนี้ นี่ล้างแปรงง่ายๆแบบนี้เลยจ้า แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะคนที่แบบว่ามีแปรงแต่งหน้าเยอะๆนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้แนก็แบบถูกับมือแบบว่าโอ้ยถูอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วมันก็ไม่ค่อยสะอาดหรอก <laughs> เอาจริงๆ คือถ้าจะเอาสะอาดก็ถูจนเหนื่อยนะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้ย่นเวลาเราไปได้เยอะเลยนะเนี่ย ถูอันนี้ไปถูไปเลยจ้า ถูจนกว่าจะสะอาด สำหรับแปรงอายแชโดว์นะคะก็คือต้องใช้ตรงนี้เลยเห็นปะปุ่มของเขามันเล็กมากอะ เฮ้ยดีอะแต่ว่าอันนี้ตอบโจทย์แปรงอายแชโดว์มากจืดตัดภาพมากันที่ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตากแปรงกันเลยดีกว่านะซึ่งการตากแปรงที่ถูกต้องเนี่ยเราควรจะคว่ำแปรงลงแบบนี้นะคะไม่ควรหงายแปรงแบบนี้ถ้าเราหงายแปรงแบบนี้เนี่ยน้ำที่เราซักแปรงอะไรเงี้ยมันอาจจะไหลโดนตรงกาวที่ไว้ใช้ยึดขนแปรงได้มันจะทำให้แปรงสึกหรอได้ง่ายนะคะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะคว่ำแปรงแบบนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่ ไม่มีงบหรือว่าไม่มีที่ตาก แปรงนั่นเองนะซึ่งแนก็เป็นคนที่ไม่มีที่ตากแปรงวิธีที่เราจะทำเลยก็คือเราต้องมีไม้แขวนเสื้อแบบนี้นะคะเราก็มี หนังยางจ้าก่อนอื่นเลยเราก็จะทำการ มัดหนังยางแบบนี้นะคะเป็นการมัดแบบง่ายๆชึบแบบนี้เลยอะ่ะ คือเขาเรียกปมอะไรทุกคน ไม่แน่ใจอ่ะคือเป็นการมัดแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ หนีบกับเจ้าตัวแปรงค่ะ เรียบร้อยนี่ แล้วเราก็จะได้ที่ตากแปรงแบบนี้นะคะทุกคนเป็นไงเก๋ไก่บ้านๆ handmade มากเวอร์นะคะ DIY ก็มาเดี๋ยวนี้ขอ <laughs> นั่งรอให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปตากแปรงกันเนาะ
เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะได้ที่ตากแปรงแบบนี้นะจ๊ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการแขวนไว้ไหนสักที่หนึ่ง <laughs> ที่เราสะดวกในการแขวนเนาะ ถ้าตากแดดได้ก็จะยิ่งดีเลยนะคะ
โอเคค่ะก็ตัดภาพมากันที่อีกวันหนึ่งนะเป็นวันที่แบบว่าแปรงของเรานั้นแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะได้แบบนี้เลยเป็นแปรงที่โหยดูสะอาดดูใหม่เหมือนกับตอนที่เราซื้อมาแรกๆเลยนะจ๊ะอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ว่าหลังจากที่แน็กลองใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยไอ้เจ้าปุ่มด้านหลังตรงนี้เนี่ยแน็กรู้สึกว่ามันก็สามารถใช้ยึดได้ค่อนข้างจะดีนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับว่าดีมาก เวลาที่โดนน้ำซึมอะไรเงี้ยมันก็มีเลื่อนๆไปบ้าง เราก็ต้องจับไม่ให้มันเลื่อนบ้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแน็กค่อนข้างที่จะชอบเลยนะเจ้าปุ่มตรงนี้เนี่ยมันใช้ในการทำความสะอาดพวกแปรงแต่งตาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ แปรงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพอเจอตรงนี้ไปนี่ก็คือโอ้โหสะอาดมากนะจ๊ะส่วนตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยแน็กรู้สึกว่ามันอาจจะยังตื้นไปสักนิดนึงนะ ยังไม่ค่อยเหมาะกับแปรงที่เป็นแปรงขนยาวๆเท่าไหร่ คือมันอาจจะยังซอกซอนไม่ค่อยดีนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยส่วนตัวนะคิดว่ามันเหมาะกับแปรงเล็กๆดีนะคะ แต่ว่าถ้าแปรงพุ่มใหญ่ๆมากเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ถามว่าทำความสะอาดได้สะอาดไหมก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสรุปโดยรวม 120 บาท ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วประหยัดแรงเราได้ไปตั้งเยอะเลย ใครที่สนใจก็ไปหาดูกันได้ที่ร้านไดโซะนะจ๊ะอ่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปทำความสะอาดแปรงแต่งหน้านะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆนะคะ ใครที่มีคอมเมนต์อะไรจะมาพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะไม่ได้พลาดกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย